อยู่เพื่อความรักหรืออยู่เพื่อความฝัน อยู่เพื่อศรัทธาหรืออยู่เพื่อความหวัง อยู่เพื่อชีวิตตัวเองหรืออยู่ไปเพื่อใครกัน ให้ตัวฉันตายแต่ชื่อยังต้องอยู่เพื่อใคร
เรียนคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับการขอต้อนรับเข้าสู่การโต้วาทีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดในญัตติที่ว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในรอบ portfolio ควรถูกยกเลิกหรือไม่ในรอบแรก ดิฉัน นางสาววรรณสาจอมทลักษ์เป็นพิธีกรทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านค่ะ ต่อมาดิฉันขอแนะนำผู้โต้วาทีทั้งสองฝ่าย หัวหน้าฝ่ายเสนอ หนึ่ง นางสาวจิรัชญาสังกเพศค่ะ ผู้สนับสนุน ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง นางสาวกนกพรนุ่มกิ่งค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง นางสาวพันภษาบินทชัยค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สาม นางสาวธนิฐาพันลำค่ะ ต่อมาจะเป็นหัวหน้าฝ่ายค้าน นางสาวณัฐพรแสนเจ๊กค่ะ ต่อมาผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง นางสาวมนทิตาบุญฤทธิ์ค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สอง นางสาวนันทิชายอดยศไกรค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สาม นายเขตโสพลพันลำค่ะ ต่อมาดิฉันจะขอแนะนำกรรมการดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายพัชระบุญมากค่ะ สอง นางสาวอรวรินทร์อาจบุตรค่ะ สาม นางสาวณัฐนิชาเอี่ยมสุขค่ะ และจะเป็นกรรมการจับเวลาคือนายชาตรีพานีค่ะ ดิฉันขอแนะนำกติกาแข่งขันดังนี้ค่ะ เนื้อหามีความถูกต้องตามญัตติที่กำหนด สอง การเสนอข้อเท็จจริงมีเหตุผลอ้างอิงได้เหมาะสม สาม การโต้แย้งและตอบโต้ได้ตรงจุด สี่ บุคลิกท่าทางและการใช้น้ำเสียงวาทศิลป์ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอขึ้นมาโต้วาทีในญัตติ การสอบเข้ามหาลัยในรอบ portfolio ควรถูกยกเลิกในรอบแรกไหมค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัชญา สังกเพศ เป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอ วันนี้จะมาแนะนำญัตติในหัวข้อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในรอบ portfolio ควรถูกยกเลิกในรอบแรกหรือไม่ รอบ portfolio คือรอบการคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัย โดยใช้แฟ้มสะสมผลงานประกอบด้วยเกรดเฉลี่ย คะแนนสอบเกียรติบัตรความสามารถพิเศษ แล้วก็โครงงานค่ะ โดยในรอบนี้จะไม่ใช้คะแนน ที แกต ที แพท หรือวิชาสามัญเป็นรอบที่เปิดรับนักศึกษาสูงถึง หนึ่งแสน คน โดยอ้างอิงจากทปอ ปี หกแปด ซึ่งไม่ได้รวมผู้ที่ไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ที่ติดแล้วแต่เลือกที่จะไปต่อในรอบ สอง หรือรอบ สาม โดยดิฉันขอยกตัวอย่างในรอบ portfolio ที่เกิดความเหลื่อมล้ำมากที่สุด เพราะนักเรียนชนบทหรือนักเรียนที่ขาดทุนทรัพย์มักจะไม่มีโอกาสสะสมผลงานเท่ากับนักเรียนในเมือง โดยดิฉันขอยกตัวอย่างเป็น เป็นวงโยธวาทิต ถ้าขาดคุณครูหรือบุคลากรที่มีคุณภาพ ก็จะไม่สามารถส่ง ส่งเข้าประกวดได้ค่ะ เมื่อเทียบกับนักเรียนที่เป็นโรงเรียนดังๆที่สามารถเข้าไปในต่างประเทศ ซึ่งเราขาดประสบการณ์ในส่วนนี้ค่ะทำให้นักเรียนชนบทที่ขาดทุนทรัพย์มักไม่มีโอกาสที่จะสามารถสะสมผลงานได้เท่ากับนักเรียนในเมืองค่ะสองเอ่อนักเรียนบางคนเนี่ยจะถูกขโมยผลงาน แต่ดันติดมหาลัยที่ดังจนเกิดเป็นไวรัลใน TikTok ที่มีหัวข้อว่าการศึกษาไทยเป็นแบบนี้เหรอ นี่เหรออนาคตของชาติค่ะสามค่าสมัคร ในรอบ portfolio เป็นค่าสมัครที่ค่อนข้างที่จะสูงค่ะ โดยดิฉันขอยกตัวอย่างเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ที่มีค่าสมัครสูงถึง หกร้อย บาท ซึ่งเทียบเท่ากับ ค่าค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยที่ต่อต่อต่ำต้อยไร้เลี่ยค่ะ ดิฉันจึงมีความคิดว่าอยากจะให้ยกเลิกรอบ portfolio ในรอบแรกค่ะ ขอบคุณค่ะ
หัวหน้าฝ่ายเสนอได้กล่าวถึงความเหลื่อมล้ำของผลงาน และมีทั้งด้านการขโมยผลงานและค่าสมัครที่สูงเกินรายได้ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้าน ขึ้นมาโต้วาทีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรแสนเจ เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ ดิฉันขอค้านญัตติที่ว่าควรมีการยกเลิกรอบ portfolio เนื่องจากเห็นว่ารอบ portfolio เป็นรอบที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถอย่างรอบด้าน เพราะนักเรียนแต่ละคนมีความสามารถและความถนัดที่แตกต่างกัน บางคนอาจไม่ถนัดด้านการสอบข้อเขียนแต่มีความสามารถด้านกิจกรรม หรือความคิดสร้างสรรค์ รอบ portfolio จึงเป็นพื้นที่ที่สะท้อนตัวตนความสามารถและศักยภาพที่แท้จริงของผู้เรียน รวมทั้งแสดงให้เห็นถึงความเหมาะสมของบุคคลนั้นต่อการเข้าศึกษาในคณะหรือสาขาวิชาที่เลือก ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการพิจารณาของคุณภาพของผู้สมัครค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากที่หัวหน้าฝ่ายค้านได้พูดมานะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องการเปิดโอกาสทางด้านการแสดงความสามารถ ศักยภาพและความเหมาะสมในการเข้าคณะค่ะ ต่อไปจะขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งขึ้นมาโต้วาทีได้ค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกพร นุ่มกิ่ง เป็นฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ ดิฉันจะมาเสนอการ ถ้าเราหากเริ่มด้วยการสอบใช้คะแนนสอบเป็นหลัก ทุกคนแข่งขันมาตรฐานเดียวกันก่อน แล้วจึงใช้ portfolio ในรอบสุดท้ายจะช่วยลดความเปรียบ เสียเปรียบจากในการเตรียมผลงาน การใช้ portfolio หลังจากมีการคัดกรองเบื้องต้นแล้วทำให้จำนวนผู้สมัครลดลง ผู้ประเมินสามารถพิจารณาผลงาน
เสนอคนที่หนึ่งได้กล่าวมานะคะ ก็คือให้คะแนนสอบเป็นหลัก และให้รอบพอร์ตไปอยู่รอบสุดท้าย เพื่อเพิ่มโอกาสมากขึ้นค่ะ ต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งมาโต้วาทีได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนทิตาบุญฤทธิ์เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งค่ะ การคงอยู่ของรอบพอร์ตมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดความตึงเครียดจากระบบการสอบ หากมีการยกเลิกรอบพอร์ตนะคะ นักเรียนจะต้องพึ่งพา การสอบเพียงช่องทางเดียวค่ะ ซึ่งจะก่อให้เกิดความเครียด อาจจะทางด้านจิตใจและอารมณ์ค่ะ โดยจากสถานการณ์นะคะจะที่ปรากฏในสังคมไทยค่ะ จะเห็นว่านักเรียนไทยนะคะ ส่วนมากค่ะ จะมีแนวโน้มความตึงเครียดสะสม อาจจะส่งผลร้ายแรงต่อตนเองค่ะ ในทางตรงข้ามกันนะคะ รอบพอร์ตถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพความถนัด และความพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่จำกัดเพียงคะแนนสอบเพียงครั้งเดียวค่ะ จึงช่วยกระจายความเสี่ยง ลดความตึงเครียด และส่งเสริมจิตใจของผู้เรียนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งได้มาพูดนะคะ ก็คือพูดถึงนะคะ ก็คือพูดถึงการถ้ามีรอบพอร์ตจะลดความตึงเครียด ไม่จำกัดในการให้คะแนนค่ะ ต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองขึ้นมาโต้วาทีได้แล้วค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันนภสารมิตรชัย ฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ เอ่อ เพิ่มความขอเสนอค่ะ เพิ่มความมาตรฐานเดียวกันในการคัดเลือก การเริ่มต้นด้วยรอบที่ไม่ใช้เกณฑ์กลาง เช่นคะแนนสอบช่วยให้ทุกคนแข่งขันบนพื้นฐานเดียวกันมากขึ้น ลดอคติจากความแตกต่างด้านโอกาสและสภาพแวดล้อมค่ะ และในทางตรงกันข้ามนะคะ ลดความกดดันตั้งแต่ช่วงต้น นักเรียนจำนวนมากต้องรีบเร่งสะสมผลงานตั้งแต่ระดับต้นมัธยม เกิดความเครียดและหลงเป้าหมายการเรียน การยกเลิกรอบแรกช่วยให้นักเรียนมีเวลาค้นหาตัวเองก่อนเข้าสู่การแข่งขันที่แท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่ผู้ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองได้เสนอมานะคะ ก็คือพูดถึงว่าใช้คะแนนสอบเป็นมาตรฐานในการเข้ามหาวิทยาลัย จะลดความกดดันของการสะสมผลงานมากขึ้นค่ะ ต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองได้ขึ้นมาโต้วาทีค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณนิชา ยอดใจ เลขที่ สามสิบสอง เป็นฝ่ายค้านคนที่สองค่ะ ดิฉันขอค้านเรื่องการใช้คะแนนสอบเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะการใช้คะแนนสอบเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถสะท้อนถึงความสนใจหรือความถนัดของนักเรียนบางคนได้ค่ะ เพราะนักเรียนบางคนอาจจะเรียนมาเพื่อไปสอบอย่างเดียวค่ะ ไม่เคยไปสัมผัสกิจกรรมหรือประสบการณ์ต่างๆของในสาขาที่ที่จะไปเข้าค่ะ และถ้านักเรียนสอบติด แต่นักเรียนไม่เคยไปสัมผัสประสบการณ์นั้นก็จะทำให้เรียนได้อย่างไม่เต็มศักยภาพ และอาจจะทำให้ลาออกกลางคันได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวเอง จะทำให้เสียเวลาและเสียโอกาสสำหรับนักเรียนบางคนที่จะที่ต้องการเข้าสอบจริงๆ หรือเข้าเข้าเรียนจริงๆ จะทำให้เขาเสียโอกาสได้ค่ะ อีกทั้งถ้าเรานะคะได้ใช้ portfolio เป็นวิธีการคัดเลือกจะเป็นการวิธีคัดเลือกที่ยุติธรรมและเหมาะสมที่สุดค่ะ เพราะจะช่วยให้อาจารย์และนักเรียนที่ต้องการเรียนต่อจะเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะในการคัดเลือกและทำให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขและตรงสาขาที่เราต้องการเรียนจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองได้ พูดมานะคะ ก็คือการใช้คะแนนสอบไม่สามารถสะท้อนถึงความถนัดหรือสิ่งที่เลือกที่จะเป็นได้ทำให้ขาดประสบการณ์ถ้าหากเข้าไปเรียนค่ะ ต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนคนที่สามของฝ่ายเสนอ มาขึ้นมาโต้วาทีค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิษฐา พานลำ ฝ่ายเสนอ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิษฐา พานลำ เลขที่สามสิบสี่ค่ะ ดิฉันฝ่ายเสนอคนที่สามค่ะ การที่จะนำรอบ portfolio ในรอบแรกจะช่วยการสร้างความเท่าเทียม ความโปร่งใส และลดภา ภาระของนักเรียน ทำให้การคัดเลือกเข้ามหาลัย มีความยุติธรรมและมีมาตรฐานมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามได้พูดมานะคะ ก็คือการมี portfolio สามารถลดภาระของนักเรียนได้ค่ะ ต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามขึ้นมาโต้วาทีได้แล้วค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจตโสภณ พันลำ เลขที่เก้า สมาชิก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรแสงเจหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ ดิฉัน ดิฉันขอยืนยันว่าไม่ควรยกเลิกรอบ portfolio ค่ะ เพราะว่ารอบ port ไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นโอกาสของนักเรียนที่มีความสามารถหลากหลาย หากพัฒนาระบบให้เหมาะสมจะช่วยสร้างความเท่าเทียมและคุณภาพทางการศึกษาได้อย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องสรุป ต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอขึ้นมาสรุปผลการโต้วาทีในญัตติค่ะ
พูดเลยใช่ไหม ค่ะดิฉันขอสรุปในหัวข้อการสอบเข้ามหาลัยในรอบ portfolio ควรยกเลิกในรอบแรกหรือไม่ จากประเด็นที่เพื่อนพูดมาว่า ในรอบ portfolio เนี่ยจะช่วยลดความเครียดได้ ดิฉันมองว่า ในทุกๆรอบเนี่ยมันมีความเครียดเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอบ portfolio หรือว่ารอบ admission เพราะฉะนั้นแล้วรอบ portfolio และรอบ admission มีความเครียดเทียบเท่ากันเลยค่ะ ส่วน ประเด็นในเรื่อง เอ่อหาค้นพบตัวเองไม่เจออะไรประมาณนี้ค่ะ ดิฉันมองว่า ในทุกๆรอบเราก็จะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราอยากเป็นอะไรเป็นสิ่งไหน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าในรอบ portfolio และรอบ admission พวกเราทุกคนม หก คิดมาดีแล้วว่าจะเข้าสาขาและก็คณะแห่งไหน ส่วนดิฉันอยากจะเสริมในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในการสมัครเข้าศึกษารอบ admission นะคะ รอบสามเนี่ยทางทปอค่ะเขาก็จะมีค่าสมัครที่จ่ายช่วยนักเรียน ซึ่งมันก็จะช่วยลดภาระหน้าที่ได้ ส่วนในรอบ portfolio เนี่ยเราต้องจ่ายเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน รอบ admission เนี่ยทางทปอออกให้เราออกแค่ค่าเดินค่าเดินทางเนี่ยไปสอบ ซึ่งมันช่วยลดได้มากๆค่ะ ส่วนรอบ portfolio เนี่ยเราออกเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิฉันจึงเชื่อมั่นว่าในรอบ portfolio เนี่ยควรถูกโยกออกไปในรอบสามหรือไม่ก็ควรถูกยกเลิกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เขาได้เท่าไหร่ บวกให้เท่าไหร่ทุกคนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาได้ห้านะคะก็จะได้เพิ่มอีกห้านะคะหัวหน้า อ่าอย่าลืมบวกให้เขานะคะพูดเมื่อกี้นี่บวกให้เขาด้วยค่ะ เออบวกให้เขาด้วยค่ะ ใบสรุปอยู่ไหนทีนี้ใบสรุปอ่าทีนี้เธอรวมสิคะรวมทุกคนรวมหรือยัง อ่า ใช่ไหมคะ ใช่อ่ารวมเอาโทรศัพท์ขึ้นมาคิดเลขอ่ารวมค่ะ รวมช่อง
ฮัลโหลโอเค เอาละครับ ในญัตติการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ผลการโต้วาทีในญัตติ
ผลการโต้วาที ญัต ในญัตติการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในรอบ portfolio ควรถูกยกเลิกในรอบแรกไหม
ฝ่ายเสนอได้คะแนนเท่าไหร่
นะครับ ฝ่ายเสนอได้คะแนนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสี่
คะแนน สองร้อยสี่สิบสี่คะแนน
ใช่ครับ
พูดค่ะ
สองร้อยสี่สิบสี่คะแนนครับ ส่วนฝ่ายค้าน มีคะแนนทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคะแนน
ผลการตัดสินคือฝ่ายไหนชนะคะ
ผลการตัดสินคือฝ่ายค้านชนะครับ ของเย่ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ครูครับ
ขอบคุณครับ
ไม่